สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี จากในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีการประกาศความร่วมมือกันระหว่างทางค่ายจากอังกฤษอย่าง Triumph และทางค่าย Bajaj จากอินเดีย ในการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่จะมีขนาดตั้งแต่ 200 ถึง 750 ซีซี ล่าสุดก็ได้มีการยืนยันถึงความคืบหน้าของโปรเจกต์นี้ออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว และคาดว่ารถรุ่นแรก ๆ ที่จะมีการเปิดตัวกัน จะมาในพิกัดประมาณ 250 ซีซี โดยถึงแม้ว่าการร่วมมือกันในครั้งนี้นะครับจะใช้โรงงานของ Bajaj ในประเทศอินเดียเป็นฐานการผลิตหลัก และจะใช้แบรนด์ของ Triumph ในการทำตลาด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะขายแค่ในอินเดียเท่านั้น แต่ทางผู้ผลิตเองก็มีแผนการที่จะทำตลาดกันในระดับสากลในหลายประเทศด้วย รวมไปถึงประเทศไทยเราก็เรียกได้ว่ามีลุ้นเต็มตัว และก็ได้มีรายงานว่ารถรุ่นใหม่ในเฟสแรกของโปรเจกต์นี้มันอาจจะมาในชื่อ Triumph Bonneville 250 หรือไม่ก็ Triumph Street 250 ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 250 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้กับ Bajaj Pulsar โฉมใหม่ และที่สนใจยิ่งไปกว่านั้นก็คืออาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเครื่องยนต์ลูกนี้จะเป็นความร่วมมือในการผลิตระหว่าง Bajaj และ Triumph ด้วยนั่นเอง ดังนั้นแล้วหากว่าจะเป็นจริงตามนี้ก็เท่ากับว่ารถมอเตอร์ไซค์จาก Triumph 210 cc คันใหม่นั้น จะเน้นการทำราคาที่จับต้องได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งมีการวิเคราะห์ว่าราคาที่จะขายในประเทศอินเดียน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาทบวกลบเท่านั้น เมื่อแปลงเป็นเงินไทย และราคาสำหรับการส่งออกไปขายยังตลาด global ก็จะแพงกว่านี้ไปอีกประมาณหนึ่ง ซึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 ต้นๆถึงกลางครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี